ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ร่วมรับประทานอาหารกับน้องพลทหารในวันสุดท้ายของการรับราชการ พร้อมส่งน้องกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย วันที่ 31 สิงหาคม 2564 เวลา 7 นาฬิกา พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ร่วมรับประทานอาหารเช้ากับทหารกองประจำการ รุ่นปีพุทธศักราช 2563 ผลัดที่ 1 ที่รับราชการครบตามวาระในวันที่ 1 กันยายน 2564 นี้ ณ โรงประกอบเลี้ยงมณฑลทหารบกที่ 27 โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ได้กล่าวให้โอวาทแก่น้องๆ ในวันสุดท้ายของชีวิตรับราชการว่า ขอให้น้องๆที่อำลาชีวิตรับราชการ ได้ใช้วิชาความรู้ที่ได้รับระหว่างการเป็นทหารไปประกอบสัมมาชีพ เพื่อสร้างครอบครัวให้มั่นคง เป็นคนดีของครอบครัว ของชุมชน ของประเทศชาติ ให้สมกับที่เป็นชายชาติทหาร ขอบคุณน้องๆทุกนายที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดี มุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานอย่างเต็มขีดความสามารถ ในห้วงที่รับราชการ ขออวยพรให้น้องๆจงประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปในอนาคต ในโอกาสนี้มณฑลทหารบกที่ 27 ได้นำรถของหน่วย ส่งน้องๆกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ สู่อ้อมกอดของครอบครัวอันอบอุ่น
ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจ วุ่นวาย ยังทำให้คิดถึงบ้านเราจากมาตั้งนานไกลแสนไกล เมื่อไรความฝันจะเป็นจริงหรือที่ฝันใฝ่ไม่มีจริง เข้าใจว่าคน ทุกคน ย่อมมีเหตุผลของการเดินทางแต่ใจฉันยังอ้างว้าง เมื่อสิ่งที่หวังนั้นยังไกลหนึ่งใจล่องลอยกลางผู้คน
น้องมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ที่ก็ไม่รู้ใครเป็นใคร
ที่ได้เข้ามาเป็นทหารกองประจำการ
หนึ่งใจที่ยัง
และวันนี้เป็นวันที่น้องรับราชการครบ1 ปี และเป็นวันสุดท้ายที่น้องจะใช้ชีวิตในหน่วยมณฑลทหารบกที่ 27 แห่งนี้ครับ
เมื่อไรที่หลงยังคิดถึงพ่อ
ความรู้สึกแรกๆที่เข้ามารับใช้ชาติ ก็รู้สึก หวั่นๆอยู่
เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึงแม่
รู้สึกกลัว แต่พอเข้ามา ก็ได้มีเพื่อนฝูง
และยังคงทำตามผม
ได้ฝึกร่างกาย สร้างให้พวกเราได้เกิดความสามัคคี
ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน
อยู่ร่วมกันในสังคม ได้มีโอกาสเรียนหนังสือ
นั้นฉันคงได้กลับ
ได้รู้จักความเป็นผู้นำ
เอาฝันนั้นไป
ความอดทนและอื่นๆครับ
น้องมีอะไรที่จะฝากถึงรุ่นน้องทหารกองประจำการ ที่จะเข้ามารับราชการทหารต่อในรุ่นต่อไปครับ
พี่ขอฝากถึงน้องๆทหารกองประจำการที่กำลังจะเข้ามา สู่รั้วทหาร ผมก็ขอฝากว่าการเป็นทหารได้ทั้งความรู้ ความรักสามัคคีได้ทั้งร่างกายที่แข็งแรง ขอให้น้องๆทุกคนจงมีความภาคภูมิใจที่ได้มารับใช้ชาติเสียสละร่างกาย ทำเพื่อแผ่นดินทำเพื่อพี่น้องประชาชน
เป็นโชคชะตา
ขอขอบคุณครับ
ที่ฟ้าได้กำหนดเอา
ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 27 รายงาน
และยังคงคิดถึงพ่อ